มาดู
ไอ
เอออยากห้น้าออกหน้ากล้อง
ไปกิน
อยาก
เพียงแต่อยาก
นม
ออกหน้ากล้อง
หน้าออกหน้ากล้องอย่างเดียวว่างั้นเถอะเบี้ยวไม่กินนม
เพิ่นจะกินน่ะ เพิ่นจะกินโกย
เออ เด็กติดกล้วย
อืม แต่มันดีขึ้นนะเนี่ยผิวก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
<laughs> เมื่อวานนี้มันวิ่งล้อกันอยู่ทุ่ง
อืม อ่า
หยอกกัน3-4 ตัว
เพราะว่า
เอามาเร็วลูกมา
มันวิ่งได้ก็แสดงว่ามัน
<laughs>
ดีขึ้นโอ้
มามามา
ย ถ้ามันไม่ได้กินนมแล้วมันป่านนี้มันตายไปแล้ว
<laughs>
มันไม่อยู่หรอกนะ เก๋าเนาะ น่ะวันนี้ถ้าฉันออกมาแกก็ไม่กินนมอีก ใช่ไหมเปล่าเก๋า นะลูก เอาไปกินนมกับแม่เธอนะไป
มาเร็ว
เร็ว
มามามา
มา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  มาแม่เครือให้กินอยู่
มากินเร็วมากินเร็วเร็วเร็วลูกมาเร็ว มาเร็ว ได้กินกล้วยมาเร็ว กินนมก่อนมา
กินนมก่อนลูกกินนมก่อน กินนมก่อนแล้ว
เอาเลย เอาเลย แล้วเล่นตู
เห็นเมื่อวานฉันคงดีใจเห็นว่าแกกินนมหมด
เออ
วันนี้ไม่กินอีกแล้ว ที่ไม่กินนมหมดเนี่ยเพราะฉันไม่ออกมาใช่ไหมล่ะเก๋า ใช่ป่าพอฉันไม่ออกมาพอฉันออกมาแกก็ลุกเล่นแล้ว
<laughs> เมื่อวานนี้กินหมดแล้วแป๊บเดียว
เออ
เห็นลุง
พอฉันออกมาปุ๊บนี่
ได้ยินเสียงลุง
เออไม่ได้เรื่องเลย
<laughs> มาเร็วมาเด็กยกกินกล้วยนะ
<laughs> ตาบ้องแบ้วเจอแกเนาะแกเนาะแกเนาะ
เดี๋ยวค่อยกินกล้วยนะกินนมก่อนมา
เออ
มาเร็วมา
เออ
มากินนมก่อนค่อยกินกล้วยทีหลังมาเร็วนะ
เออกินนมก่อนลูก สงสัย อ๋อตอนเย็นที่มันกินเพราะมันอาจจะ อืม ไม่ใช่มันอาจจะหิวว่ามันไม่เห็นผมว่าจิต แต่สวาบมันจะเต็มเลยเห็นเปล่าเนี่ย
ฮะ
มันจะอ้วนเห็นสวาบมันเต็มเปล่า
เอาลูกอ่ะ เปล่า รอตาทัดมาก่อนค่อยกินกล้วยนะ
เนี่ย
หวานหวานในลุงกล้วยนะ
เออ นะ
ลูกเล็กแต่หวาน
หวานหวาน
หวาน อันนี้ลูกอ่ะ เอามาเร็ว
บังเอิญ บังเอิญไปซื้อกล้วยมาเยอะ
เหรอ
ไปซื้อตรงโน้นไอ้ตรงไอ้ ทางเข้าไอ้ ไป
บ้านโคกสุวรรณนะโคกสุมพรนะ
การเรียนน่ะเลยทางเข้าการเรียนไปหน่อย
โอ้บ้านหนองบิน
อ่า นั่นแหละเออเออบ้าน
กล้วยมันเยอะอยู่แล้วช่วงนี้
อ่า กล้วยมันเยอะแต่ตลาดไม่มีขาย
เหรอ
แปลก
เป็นบางวันนะวันนั้นไอ้ฟ้าซื้อมาหวี50
อืม
ที่ซื้อไม่ป้า
ใช่
แพงโอ้ หวี50 หวี
เก๋าเอ้ย เก๋ากินก่อนลูกกินก่อน เดี๋ยวไอ้
มานี่
เด็กๆเด็ก เด็กๆหมิงหมิงว่าไงลูกขยับขยับว่าไงลูกหมิงหมิง นะ ว่าไงลูก เออหมิงหมิง
ปีหน้าใกล้จะออกลูกแล้ววัวหนูนะลุง
ฮะ
วัวหนูน่ะใกล้จะออกลูกแล้ว
เหรอเออดี
เติ้งน่ะนะ
เออ
อุ้ยนมมันใหญ่ใหญ่
เออ
ตึง มันรู้มันแม่ออก
อ๋อมันยังไม่ออกเหรอนึกว่าออกแล้ว
ยังรออยู่ อีก3-4 วัน
อืมหมิงหมิง ลูกหมิงหมิง มันสวย สวยกว่าสวยกว่าตัวอื่น
ลูกหมิง
มีนา
เป็นตัวผู้ตัวเมียด้วย
เป็นตัวเดียวเนี่ยตัวเมียตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว
เออ
มาเกานี่
มีนานี่หมิงหมิงมีลูกตัวเมียนี่
เร็ว เก่งเร็วเร็ว
กุมพัน กุมพันลูก กุมพันนี่เป็นลูกนางหนองเนาะ
ลูกน้องโต
หมิงหมิงโตที่โตโตมาก
โตกว่าเพื่อน
เออ นี่สามแม่ลูกเห็นเปล่า สามแม่ลูก นางเขียว นางมาดีแล้วนายอะไรอ่ะ นายวาเลน ใช่ไหม นายวาเลน อ่านายกุมพันธ์นี่ก็ลูกนางหนอง เนี่ยสามตัวเนี่ยสามตัวเนี่ย สายนางเขียว ปีหน้าน่าจะ ให้ลูกแล้วมั้ง ไอ้นางมาดีเนี่ย เห็นเริ่มขึ้นแล้วนี่ อืม
ไปแล้ว
นี่คู่นี้ก็นาง กาแฟกับ ลูกกาแฟมันชื่ออะไรนะ
วิชา
วิสา ออกแล้วออกตอน วันวิสาขะ
วันวิสาขะ
อ่า ก็เลยชื่อวิสา ไอ้ นาง นางในนางครีมนี่ก็กับในทองในทองก็จะปล้ำกินนมโตเท่าแม่เลยว่ะ ฮะ ในทองโตเท่าแม่จะปล้ำกินนมแม่อีก อืม ทอง อ่า อืม พรุ่งนี้ ให้พ่อทัศน์เข้าไปตัด หมักมี่ตัดขนุน พรุ่งนี้ แม่กระต้อย แม่กระต้อย เขาจะไปกกอก พรุ่งนี้กกอกเขาจะ บวงสรวง องค์ปู่ปาริจิต ก็เลยจะเอาบักมี่ไป เผื่อเขาจะใช้ทำอะไรบ้าง เอาไปถวายองค์ปู่ปาริจิตบ้าง นะก็พรุ่งนี้ก็ จะไป บ้านกกอกบ้านลุงไปหาลุงพล ไปหาป้าแตน ให้ไอ้มาดีไป กกอกไปล่ะ ไปเที่ยวกกอกไหมล่ะ ไปหาเจ้าของกันสักที <laughs> สงสัยแกไม่ได้อยู่กับเจ้าของกันหรอก เอ๊ะกล้วย ตอนนี้ใกล้จะสุกบ้างหรือยังอ่ะ อันนี้เป็นคอกวัวเก่าซึ่งเมื่อก่อนนี่เราเลี้ยงวัวฝูงเนี้ย ก็ ประมาณ100 กว่าตัว ก็เป็นคอกใหญ่เป็นฟาร์มใหญ่ แต่ตอนนี้พอเราเหลือแต่คนแก่เราก็ไม่เอาไว้แล้วก็แบ่งไปก็เหลือเอาไว้6 ตัว เหลือไว้6 ตัวปุ๊บเนี่ยส่วนคอกที่เหลือนี้ก็เลยเอามาทำเป็น ปลูกเป็นสวนกล้วยเป็นสวน มะละกอ แต่ว่าเป็นเรื่องแปลกที่ว่าดินมันน่าจะเค็ม กล้วย พอปลูกแล้วมันก็ ไม่ค่อยงามมันงามอยู่ มันงามอยู่งามจนตายอ่ะ งามจนตายเขาเรียกดินมันเค็ม คิดว่าเป็นอย่างนั้น แต่เดี๋ยวผมจะ หาความรู้ มาบอกFC ว่าทำไมมันตายเนี่ยเห็นกล้วยหอมเนี่ย กล้วยหอมที่ปลูกเนี่ย ต้นมันธรรมชาติของกล้วยหอมเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันมีเครือแต่ว่าต้นมันจะหักหมด บางทีวัวก็แอบเข้าไปกระด้กระด้อยเข้าไป กินใบมันกิน ทำให้ต้นกล้วยหอมมันหักเนี่ย นะก็เป็นอย่างนั้นนะครับ วันนี้ขอลงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน